หนึ่งในคนที่ลงพื้นที่ฮะไปที่จังหวัดชัยภูมิก็คือรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คุณศุภมาสอิสระภักดี นโยบายที่นำไปชูฮะจะมีนโยบายโดรนแก้จนเพื่อการเกษตร นี่รัฐมนตรีศุภมาสเปิดเผยฮะคือชัยภูมิเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตร มีการทำการเกษตรมีเรื่องแหล่งน้ำมีการใช้สารเคมีนะระดมสมอง หน่วยงานต่างๆมาหาเครื่องมือช่วยทำเกษตรนะอุปกรณ์อัจฉริยะและหุ่นยนต์ลงเอยที่โดรนโดรนเมื่อสักครู่นี่ฮะ
ค่ะ
โดรนแก้จนเพื่อการเกษตร นะซึ่งนโยบายนี้จะลดต้นทุน ให้กับเกษตรกรประหยัดทั้งเวลาแรงงานนะแล้วก็ลดผลกระทบจากการไปสัมผัสสารเคมี
อืม
วิธีการก็คือคล้ายๆกับเป็นโดรนคนละครึ่ง คืออาจช่วยค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายในการใช้โดรนสำหรับพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรแต่ละคน
ค่ะ
นะคืออวเนี่ยมีนวัตกรรมโดรนพ่นสารเคมีการเกษตรแม่นยำสูง
อืม
โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ให้งบสนับสนุนการวิจัยและทุนผู้ประกอบการ ราคาถูกกว่าท้องตลาด10 เท่า
ค่ะ
ลดการสัมผัสสารเคมีและใช้งานได้มากกว่าแรงงานคนถึง40 เท่า
เออประหยัดเวลามาก
ก็กำลังหารูปแบบที่จะนำไปช่วยเกษตรกร
ค่ะ
โดรนแก้จนเพื่อการเกษตรอาจนำร่องที่ชัยภูมิเนี่ยพื้นที่แรกครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการนำหน่วยแพทย์อวเคลื่อนที่โดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์มข.ไปตรวจสุขภาพชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ฮะ เนี่ยอันนี้การลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะ
อืม ค่ะ
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะ
ค่ะ
ชูโดรนแก้จนเพื่อการเกษตร
ค่ะ
นะก็รอดูนะว่ารูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะ